สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้ก็มาจากตลาดแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ มาหอดบ้านแล้วพายายไปช้อปปิ้งจะมาช้อปปิ้งอหย่างดอกไปเอาเอาปลาจิมาลาบมาก่อยปะนะต้องไปซื้อข้าวสารซื้อข้าวสารเจ้ามานำหนึ่งกระสอบ แต่ว่าข้อยสิแบกจังใดก่อนนี่ไปบอกเขาเจ้ามาแบกให้เนี่ยผู้ใดก็ได้มาแบกกระสอบก่อนมัวข่อยได้อันนี้แล้วบ่ข่อยบ่นี่ดอก นกก็สิขี่ใส่เพียไปได้บักเงี้ยวหวานมากบักอย่างแซ่บเลยมาเก็บของใส่แหน่เห็นแต่ว่าอีแม่สิพาเฮ็ดดอกโอเคบ่โอ้ยโอ้ยจะใครแม่ซื้ออันดอกอันดาวเรืองให้ซะลืมข้าวตัวละไปตลาดไหมไปไปขนของมาก่อนแม่พาเฮ็ดเฮ็ดเป็นพันหรือเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดตะกรวยไปอันไหว้ของตัวเองซื่อๆ
เฮ็ดกล้วย
อุ้ยเอาอันใหญ่ๆคือตัวเองพาอันนั้นบ่ไปใส่เกิบเนี่ยมันขี้กระตือกจอโอ้ยดอกไม้ก็บ่ได้เก็บหลายดอกลูกเอาหญ้าแพทย์หญ้าหยังใส่ดอกบักเขียบักขอกดอกพอกดอกพุดพุ่นเต็มต้นอาหยะจุ
เอาบ่ดอกหวานฉี่
<laughs> เขาหายครัวไม่ใช่อันนี้
ดอกหวานฉี่บ่
<laughs> ไม่ใช่ท้องหยอกก็ซื้อดอกลวก
บ้านแม่หยังอ่ะ
กินนู่นไปได้กินนู่นกับอัน
บ้านเฮ็ด
เฮ็ดพอหนังมาร้อยหนึ่งมาเจ็บมาเจ็บมาละโอ้ยสมุนไพรได้ผู้อันนั้นกินนู่นแดงพี่น้องร้อยหนึ่งมีแต่ตัวไข่ๆก็สิไข่กว่าอันพ่อใหญ่เหลียเฟียอยู่ติไปสั่งอันนี้มาเนาะเขาก็เฮ็ดบาปเราคักให้นี่ตลาดปทุมรัฐมาเจ็บลงอันนั้นของกินลูกน้องอืมเรียบปากรวบๆถ่ายอยู่บนนี้บ่หมดไป จักหน่อยยังโจมลง ข้าวหอมมะลิ แดงบัวแดงสนอก ทุ่มรัดปทุมหลอก นั่นมึงเอามาไก่ดังมันน่ะมันก็สิคาบแกนั่นของตัวเอง ขอบคุณค่าหรือยัง โอ้ กระแดดเลย ก็ไปได้เฮ็ดมานะคะพี่น้องอันนี้ของฝาก ของฝากเสียไปฝาก ไทยขอนแก่นจะไปฝากไอ้ ดาว ร้อยหนึ่ง ไปซื้อพยัก สองร้อยพุ่นเด้นี่ จานละร้อยพุ่นเนาะคันเฮ็ดอัน คันเฮ็ดอันนี้เนาะ
เอากระดาษห่อเอาไปให้ที่ล่าง
เนี่ย ฮะอันนี้เออเดี๋ยวสิล้างก่อน อันนี้เขาเจ้าก็ล้างไปจะว่า ล้างแล้วเด้เนาะ เนี่ย เขาเจ้าล้างแล้วก็พึ่งแม่นบ่
บ่ไม่ได้ล่างดอก
ติมันคือสะอาดแท้ซั่น
อืมปาดขาซื่อๆ
ติ
โอ้
อันนี้ไปเก็บมาค่ะพี่น้องอันนี้คือไปเก็บมานะ
ย นายไก่
อุ้ยเบิ่งอุ้ยมันจนว่าบานแห้งก่อนเก่า
นี่สิฝน
พระเจ้าอัน เออมันงะแค่งะงะหนึ่ง นี่ไปเก็บมาเก็บแล้วก็พากันไปอันประชุม สหกรณ์แล้วก็จังกลับคืนมา
เอาผู้ใดผู้ใดสิสวัสดีค่ะ
โอ้ยจังไปฟักให้มันกินนั่นเถาะกับข้าวมันยาม
เดี๋ยวก่อนเนี่ย
อู้
ให้เงาะจักหน่อยกันในเถอะค่ะมาต่อ
เสียหมาว่ะ
โกโก้ โกโก้ เอาไปดิเอาไปดิครับก่อน
เออเสียหมาแม่
เอาไปดิครับก่อน
เออเรียกปากรัวๆเอาอันนี้ก็ห้องเงียบเงียบเงียบ เออนั่นเงียบเงียบเออพุ่น แม่นี่เตะ
เออแม่นี่กับแม่นี่
โอ้หกตัวอันนั้นจักตัวอันนั้นก็หก
อืมอืม
เอาไปเหรอขาโลโจโลโจ อ้าวนี่ ไม้ดังก็อยากกินน้ำเขา <laughs> ก็อยากแมว โอ้ย เนาะอันนี้ก็ล้างบ่ล้างไว้ อันนี้เขาก็สิทอดกินมื้อแลง หนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็ไปสอนว่าใดก็ไปหากินอยู่ตลาดเอาหัวกบ กบ เพราะมันแดดโพด อันนี้อันปลาขาวเบิ่งแล้วอยากกินนั่นลาบปลามัน
โอ้ยนั่นน่ะ
ไอ้อันอ้ายแล้วอันลาบสู้กินอ้ายเฮียนเฮียนแม่ใหญ่ อันนี้ปลาทูปลาทูสดงามดี พุ่นน่ะสมาชิกเราเบิ่ง ไก่เต็มเฮียนอยู่ กินไก่บ่ได้แต่ว่าเลี้ยงไว้ท่าหมู่ลูกหมู่เต้าอ้าวเหยียบฮอดลูก
ก็ละเอียดแม่แม่สาว
โรงเรียนใดนี่แม่
มันเต้า
ติเขาเจ้ามีรถรับส่งแล้วติ
เออมีแล้ว
เออเลิศเดะล่ะ
นี่เนยเตย
ติ
นี่เลย
อีเนยบ่ มันอยู่ม.ใดแล้ววะม.สามแล้วติ อืม คราวเดียวเนาะคือว่าล่ะแต่อีอันนั้นก็อยู่ป.ห้าแล้ว หนึ่งปีไวเหมือนโกหกคือเขาว่าตั่ว นี่แหมนี่แหมรุ่นนี้แหมคืองามดีแท้วะเนาะ
นี่ละสิบสี่ตัว
สิบสี่ตัว
เอออยู่ทางคุณอีกหกตัวนั่นน่ะหมู่เท้าน่ะมันต้องมังแตงแมงเงิน
แม่ ไสนั่น
เออนั่นน่ะหมู่แม่สาว
ใครไป
บ่
ติ แม่นี่ล่ะซุมต่อไป ออกแม่แพร่พันธุ์กินบ่ได้แต่ว่าเลี้ยงไว้แต่ เอาก็ห่ามันนั่นอันนี้ก็ขายแม่มันโลดไปหยังอะ
โอ้ยมันบ่ได้ขายดอก
<laughs> แต่เขาบอกอันอ้วนก็บ่แรงแล้วติ <laughs>
โอ้ยแล้วเบิ่งผู้ผู้
ยิ้มเบิ่ง แพนด้ามันอยากกินนำอีดัง
ไอ้กูถอนกระดูกมันเอามาให้กูถอน
เออ มันไปคุมอันแหนของน้อง
ให้มันซะ
ยิ้มก่อนให้มันยิ้มให้มันสวัสดีก่อน เบิ่ง <laughs> เออเออเออ กวนเสี่ยว
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
มันด่าเปลี่ยนมันด่าแบบนี้
เนาะ หมดแล้วเขากินขนมแล้ว โอ้ยเจ้าว่าคันหยังดอก อือๆๆๆ พญานาคน้อยมันไปเล่นแต่น้ำเพิ่น นั่นเห็นบ่มันบ่แล้วมันยังเห็นกินอยู่อะ เออปาดปาดดังกกว่าหนึ่ง
ไอ้เห็นมันนี่
แม่เอ้า บ่แม่นลูกตัวเองไล่หนีล่ะบัด
แม่ก็มาปิด
เออนั่นมาแล้วบัดมาแล้ว
เนี่ย
อุ๊ยงามดีเนาะปาดไก่แม่สาวแหม อุ๊ยมันคือเป็นแฝดดีแท้ว่า คือกันบักคัก
นี่ นี่ละจับบ่ได้เอาอันตัวเทือกให้บักอาม
ติ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สองแม่นี่แล้วตุนต่อไปสมัยเกาะเก่า
เอาแล้วอั่นสิเอาตัวใดอันนี้
ไอ้ยัง
ฮะ
ไก่ผู้ใดคะนั่นตัวไก่โจรผู้ใด
ไก่บักเขียว
ติ
นี่ล่ะหมู่พอพันธุ์นั้น ได้ลูกได้เต้าอยู่มื้อนี้ก็ตัวนี้ล่ะ
ติ
อืมบัดนี้โตบักอัน
แหมของเจ้าของบ่มีแล้วเอาอั่นของเจ้าของมีแต่
มีอยู่บักหวายน้อยใส่ละนี่ใส่ละ
ไก่สาว แหน่อย่าไล่กันโอ๊ยเบิ่งๆมันไล่เขาเนี่ยล่ะ
บักหวายน้อยนั่นโตตัวใหญ่ของบักตัวหวายหวายน้อยเฮา ไปใส่บ่ปุ่นเสียกันออกไปเอานี่ก็ดี
โอ้
แม่เปิดล้างรถเลยเฮ็ดเนี่ย
แม่สิเอาข้าวขึ้นมาไว้
เขา เจ้าที่เอาเจ้ามาผมมา
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ